ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาสเตอร์เจ๊ไทยแลนด์วันนี้คุณต้องฝึกความเก่งของคุณ โดยทำเมนูส้มตำค่ะ มาสเตอร์เจ๊ไทยแลนด์ รอบนี้โหดกว่านั้น
เฮ้เฮ้เฮ้
คุณต้องปิดตา ตำส้มตำ
ครับเชฟ
โดยรอบนี้จะมีวัตถุดิบที่จริงและปลอมปะปนกันไปค่ะคุณต้องใช้ประสาทสัมผัสในการเลือกวัตถุดิบมาตำส้มตำ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ได้เลยครับเชฟผมมีปัญหาสักอย่างครับผมอยากจะบอกว่าผมนี่เป็นแชมป์ของภาคเหนือครับไก่จิตสัมผัสครับมาจำเป็นต้องได้หันได้พอครับแค่เพียงสัมผัสปลายหูดังอย่างเดียวรับรู้หมดทุกสิ่งอย่างปิดตาผมหูเลยครับว่าอย่างคืออย่างครับ
เอาละค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับเชฟ
และวัตถุดิบที่คุณจะต้องเริ่มทำส้มตำในวันนี้หยิบพริกค่ะ
นี่ครับ
ใส่พริกไป4 เม็ดค่ะ
กระเทียมอยู่ไหนครับเชฟ
คุณถามฉันได้ยังไงคุณถามฉันได้ยังไง
ขอโทษครับ
ถ้าฉันจะบอกตำแหน่งคุณฉันจะให้คุณปิดตาทำไม หยิบกระเทียมใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บต้องมีค่ะ
นี่ครับน้ำตาลปี๊บ
ใส่ลงไปค่ะ หยิบมาแล้วใส่ลงไปค่ะคุณตูน ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ
ครับเชฟได้เลยครับนี่ครับน้ำมะขามเปียกครับเชฟ
ใส่ลงไปค่ะ ตำค่ะ ผงชูรสน้ำตาลหยิบใส่มาเร็วๆมึงถามกูเหรอ
อยู่ไหนครับ
ตักขึ้นมาแล้วชิมค่ะ และนี่คือเส้นมะละกอใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ คุณเทลง ตักค่ะคุณตูน ชิมค่ะที่ตักมาทั้งหมดชิมเข้าปากค่ะ
เชฟเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วครับ
ตักมาทั้งหมดให้ชิมเข้าปากค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ
ผมไม่เคยกินส้มตำแบบนี้มาก่อนครับเชฟ
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณตูน และนี่คือจานรังสรรค์ของคุณตูน เดี๋ยวเราจะมาดูการรังสรรค์ของคุณมาล่าต่อไป เชิญคุณมาล่าค่ะ เอาละค่ะคุณมาล่าคะ
ครับผมเชฟ
แล้ววันนี้คุณต้องรังสรรค์เมนู
ครับ
ด้วยจิตสัมผัสของคุณ
ไมามีปัญหาครับ
คุณพร้อมหรือเปล่าคะ
ผมตั้งแต่เกิดครับ
หยิบพริกขึ้นมาค่ะ
ครับผมเชฟได้เลยครับเชฟครับขออนุญาตใส่พริกครับ
หยิบพริกแล้วใส่ลงไปค่ะคุณมาล่า
เรียบร้อยครับ
กระเทียมค่ะคุณมาล่า
ครับผมเชฟ
เรามีเวลาจำกัดค่ะ
ว้าว
หยิบลงไปค่ะ
ครับผม
หลังจากกระเทียมขอเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะคุณมาล่า
ครับ ครับผมเชฟกระเทียมตั้งใดครับ
ทางโน้นค่ะ
ขอโทษครับ ถ้ากระตามมาหันกันจะขึ้นแกได้นี่
คุณมาล่าคะ
ครับ
ไม่ต้องหันมาทางนี้ค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำทรายอะไรก็หยิบเถอะค่ะ
ยังมาเหลือเปรียวอีน้ำเหลือครับผม
น้ำตาลทรายค่ะ
ครับมีตังไหนนี่มีนักนะอีเซฟนี่ ครับผมที่จะบอกเลยครับจิตสัมผัสผมนี่แน่นอนจะเตะ
ครบแล้วหรือยังคะ
แล้ว ยังครับขาดไปได้เลยครับกุ้งแห้งครับเชฟ
กุ้งไม่มีค่ะ
มันจะมาเหลือกะมันจะมาบียังได้กับ หั่นอยู่เนาะสาบขึ้นหูดังเนี่ย อ่ะนี่กุ้งแห้งเรียบร้อยครับผม
ต่อไปคือน้ำปลาร้าค่ะ
ครับเชฟ
ไปทางนู้นเลยค่ะ นี่เป็นถั่วค่ะถั่วฝักยาวค่ะ
ครับผม
และใส่มะละกอลงไป
ครับเชฟ
แล้วคลุกเคล้าค่ะคุณมาล่า คุณมาล่าคะ
ครับเชฟ
ตักมาเท่าที่คุณคิดว่าต้องการให้ชิมค่ะ
ได้ครับเชฟครับเชฟ
แล้วคุณก็ชิมค่ะชิมค่ะคุณมาล่าคำใหญ่ที่สุด ชิมค่ะ
ครับเชฟ
รสชาติเป็นยังไง
เหมาะ
กลืนค่ะ อยากเพิ่มอะไรไหมคะคุณมาล่า
บอกแล้วครับ
ตัก ตักค่ะ
ขอโทษครับเชฟ ผมได้ยินเสียงอย่างดังๆมาได้ ผมสะดุ้งครับเชฟได้ครับ
และนี่คือเมนู ของคุณมาล่า
ครับผม
รอบหน้ามึงอย่ามารายการโก
ครับเชฟ
เอาละค่ะและตอนนี้คือช่วงที่เราต้องชิม เมนูรังสรรค์จากผู้เข้าแข่งขันสองท่าน และนี่คือ กรรมการกิตติมศักดิ์ของเรา ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อชาลีครับ
คุณมั่นใจไหมคะว่าวันนี้คุณจะชิมเมนูนี้ได้
ได้ครับ
งั้นเราจะเชิญผู้เข้าแข่งขันสองท่านมาเลยนะคะคุณสลีป
ครับ
เชิญค่ะคุณหมาล่า
ขออนุญาตครับเชฟ
คุณว่าหน้าตาเป็นยังไงคะคุณสลีป
หน้าตาน่ากินครับ
น่ากินเหรอคะแบบนี้และวันนี้คุณต้องลองนะคะ
ครับ
เชิญค่ะท่านกรรมการ
รสชาติ ดีครับ
คุณชอบเมนูนี้เหรอคะ
นี่ครับ
คุณตูนคะเชิญค่ะ
ครับเชฟ
คุณสลีปคะ และนี่คือส้มตำค่ะของคุณตูน เชิญชิมค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติก็อยากขยงมัน
คุณคิดว่า จะชิมต่อได้หรือไม่คะ
ไม่ครับ
เอาละค่ะรอบนี้ ใครคือผู้ชนะคะ
มาแล้วครับ
และนี่คือน้ำปลาร้ามาดามกินแซ่บค่ะอร่อยมากนัวมากแซ่บมากจะต้มก็อร่อยจะแกงก็อร่อยจะตำก็อร่อยจะยำก็ได้ค่ะบอกเลยว่ารสชาติเด็ดพาสเจอไรเซอร์มีอย.เป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยววันนี้เราเมนูของเราคือส้มตำน้ำปลาร้ามาดามกินแซ่บมึงอร่อยจริงอร่อยมากแซ่บเวอร์มึงต้องลองกินโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ใครที่เห็นไลฟ์นี้บอกเลยว่า4ขวดเนี่ย199 บาทเท่านั้นมาจากไลฟ์เจ๊ส่งฟรีไม่ต้องเสียค่าส่งที่เพจของมาดามกินแซ่บอร่อย ขาดไม่ได้เลยค่ะน้ำปลาร้ามาดามกินแซ่บ อันนี้อร่อย confirm ต้องลอง น้ำปลาร้าจะทำให้สีอาหารของเราอ่ะมันดูแบบ น่ากินมากขึ้น เสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้า ชิมค่ะ อร่อยสุดยอดไหมคะคุณ
สุดยอดครับ3 ขวด99 บาทครับ4 ขวด199ครับแซ่บนัวอร่อยครับ
รีบสั่งเลยที่เพจน้ำปลาร้ามาดามกินแซ่บอร่อยนัวต้องน้ำปลาร้ามาดามกินแซ่บเท่านั้นจ้า